สวัสดีครับ Toys in Memory นะครับ ก็มากันอีกแล้ววันนี้ก็คือ ได้มาแล้วฮะ ตัวสุดท้ายสำหรับซีรีส์ Saint Seiya นะครับ Cloth Myth Lot Revival 5 ตัว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้ว Phoenix Ikki ของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาลอง Unbox กันดูเลย นี่นะครับ ของคมๆเลยสวยงาม ก็เป็นมือหนึ่งล็อต Revival นะครับ นี่ดูยังไงก็ตามไปดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวก็จะ insert ซ้ายขวาหน้าหลังให้ดูนะครับ ก็ แต่เรามาลองแกะกันดูเลยว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก็ ตัวนี้ก็มันก็จะมีสกอตเทปนะฮะ หน้าหลังแต่นี่เราขอแกะจากตูดแล้วกัน แล้วก็ เหมือนเดิมเลยฮะ วิธีแกะไม่ให้กล่องเสีย เราก็จะทำนี้ครับ โอ้แข็งครับมันยังไม่เคยถูกเลย นะฮะ ได้แล้ว ก็มาดูกันว่าในหนึ่งกล่อง จะได้อะไรบ้าง ครับ ตัวนี้ก็ขออนุญาตไว้ตรงนี้ นี่ เหมือนเดิมเลย ปึ้ง 2 ถาดแล้วก็ 1 คู่มือ แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปประกอบกันดูนะครับว่าเป็นไงบ้างไปดูเลยครับ ทีนี้เรามาดูกล่องกันชัดๆเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวขึ้นว่าอะไรก็จะ insert ให้นะ นี่ครับด้านข้าง สวยงาม ข้างหลัง แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาแกะ นี่ส่วนด้านท้ายนะครับ ล็อตหนึ่ง ล็อต มือหนึ่งล็อต Japan เป็นยังไงก็ดูตรงนี้นะครับ แล้วก็ มาแกะดูกันเลย เดิมวิธีแกะ แบบ ไม่ให้กล่องเสียทรงนะครับ ตัวนี้ก็จะมี เป็นแบบสอบถามอะไรของเขานะแล้วก็ขึ้นเป็นตัวนี้ Imagination ในกล่อง ดูใกล้ๆกันก็จะได้แบบนี้นะครับ ถาดแรก พระเอกของเราเนาะ ถาด2เป็นแบบนี้ครับมี2ถาด แล้วก็ คู่มือ โอเค ทีนี้เรามาดูตัวคู่มือกันนะครับ ในกล่องมามันก็จะติดสกอตเทปมาประมาณนี้เดี๋ยวเรามาแกะ ดูกันเลย ครับ เป็นแบบนี้ นี่ โอ้สวยงามครับ phoenix ikki ของเรา ก็จะเห็นตามอนิเมะฮะว่าชิ้นส่วนไหนไปประกอบตรงไหน ส่วนข้างหลังก็ วิธีประกอบ นะครับเพราะชิ้นส่วนก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปแกะประกอบดูครับ ทีนี้เรามาดูถาดที่1กันเลยนะครับก็ มันก็จะมีสกอตเทปติดมา4ด้าน เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยจะได้มาเปิด สดๆพร้อมกันนะครับ เรียบร้อย ทีนี้ก็แกะและเพื่อไม่ให้กระจาย ครับ โอ้ส่วนใหญ่ตอนเปิดมันจะ กระจายแบบนี้แหละครับ นี่ เรียบร้อย สวยงามมาก นี่นะครับ phoenix ikki มีหน้ามาให้2หน้านะครับ แล้วก็มือ 4-5 คู่เลยฮะ สำหรับถาดหนึ่งนะครับที่ได้เดี๋ยวเรามาดูพระเอกเรากัน นี่นะครับ phoenix ikki คมเลยนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ข้อ ทุกส่วนโอ้แน่นมากครับแน่น เท้าเป็นเหล็กนะ เพื่อช่วยให้มันยืนง่ายขึ้น ชิ้นส่วน หน้าอกก็น่าจะเหมือนเดิมตรงอื่นเป็นเหล็กหมดแต่ตรงนี้เป็นพลาสติก นะครับตัวกระโปรงมันจะมาอยู่ตรงนี้นะฮะ มีตัวครอบ โอ้ตรงนี้ชิ้นนี้สวยมากครับ ก็น่าเป็นพลาสติกแล้วก็น่าจะโยกได้แบบนี้นะฮะ แล้วก็ ชิ้นส่วน ขา ตัวนี้ก็เหล็ก นะครับ ขากับแขน ตัวนี้เป็นเหล็ก นะ แต่ตัวหมวกกันน็อก ก็เป็นพลาสติก นะครับ แล้วก็มีทรงผมมาให้ ตัวเกาะไหล่ ก็เป็น2ชั้นแบบนี้ เป็นพลาสติก นะครับ สำหรับถาดที่2ตัวนี้ไม่มีสกอตเทปแปะนะครับ เปิดได้เลย เป็นส่วนของตัว Object มาดูกัน มาแบบนี้ นี่ มาอย่างนี้เลยครับ ถาด2ไม่มีลาย โอเคเดี๋ยวเราไปประกอบ Object กัน สำหรับถาดที่2นะครับที่จะใช้ประกอบ Object ก็เดี๋ยวเราเอาของออกมาที่ต้องใช้นะครับมีตัวนี้ ตัวนี้ นะฮะเพราะตรงนี้มันจะมีพลาสติกอีกตัวหนึ่งปิดครับ ปิดแถวล่างไว้ก็ต้องเอาตัวครอบออก ครับก็จะได้ตัว ปีกของ phoenix หางแล้วกัน เรียกว่าเป็นหางของเขา3เส้น ขา แล้วก็ตัว Object นะครับ เอามาประมาณนี้ หลังจากได้ชิ้น Object ของถาด2มานะครับเราก็ไปเอา ชิ้นส่วนของถาด1มาแยกออกมาประมาณนี้ที่จะเอามาใช้ประกอบเป็น Object นะครับ เดี๋ยวเราประกอบกันเลย step แรก แยกตัว Object ออกมาก่อนครับ3ชิ้น 1 2 step ต่อมา เอาตัวนี้นะครับชิ้นหน้าอก ออกมาแกะออกแบบนี้นะครับ และเอาตัวนี้ อ้าออกมา ไปใส่ชิ้นที่3ตะกี้ที่เราถอดมา เกาะแบบนี้ครับ เกาะเอาไปเลย แล้วก็พับมาข้างหน้า เรียบร้อย1ชิ้น step ที่2นะครับ เอาตัวสนับมือ มันจะอยู่อย่างนี้ฮะ แล้วก็ ที่คอตัวนี้ นะมันจะมีขีด2อันอีกก็เอาด้าน R ใส่เข้าไป สนับมือจะไปอยู่อย่างนี้ ครับ พอได้สนับมือตัวนี้ก็เอาชิ้นกระโปรงมาแกะตัวนี้ออกก่อน เหมือนเดิม แยกกันเราก็เอาตัวกระโปรงตัวนี้ ไปใส่กับตัวนี้นะครับเกาะเข้าไป แบบนี้ ก็ล้อมมาใส่ข้างหน้า แล้วเราก็เอา ตัวเดิมของเรากลับมาแปะไว้ เสร็จสิ้นชิ้นนี้เต็บต่อมา เอาชิ้นนี้ กับชิ้นนี้ที่เราใส่เกาะอกไว้แล้วไปต่อใส่กันครับ แบบนี้ จะกลายเป็นอย่างนี้ครับ จะได้เป็นชิ้นแบบนี้ ต่อมาตัวนี้นะครับ เอาชิ้นหมวกกันน็อกมา แกะตัวนี้ของหมวกกันน็อกออก แยกออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ตัวนี้เลย เข้าไปแล้วจะเป็นแบบนี้ นะครับ หลังจากนั้น เอาตัวนี้ ที่แปะหัวเสร็จแล้วสวมกลับเข้าไปตัวนี้ เนี่ย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ตัวต่อมานะครับก็ เรามาทำขากันเลยนะครับ ขาก็ง่ายฮะมันจะแยกออกมาเป็น2ชิ้น ชิ้นนี้ เอา หน้าแข้งสวมกลับเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วตัวนี้ เอาแขนสวมกลับเข้าไปด้านนี้ แล้วก็เอามาเสียบกับชิ้นตะกี้ เรียบร้อยครับ แล้วก็เอาเข่ามา ใส่ แบบนี้ เสร็จขาหนึ่งข้างอีกข้างทำเหมือนกัน เสร็จ ได้ขาแล้วครับสองข้างแบบนี้ ต่อมาก็เอาขาที่เราประกอบสองข้างตะกี้ ใส่เข้าไปนะข้างๆตัวนี้จะมีรูแบบนี้ ใส่กลับเข้าไป โอเค เรียบร้อย เริ่มเป็นรูปร่างแล้วครับ นี้ปิดลงมา เริ่มเป็นรูปร่างแล้ว ต่อมาแยกชิ้นส่วนปีกไว้ครับ แบบนี้ แบบนี้ พอถอดปีกเสร็จนะครับ ก็เราจะมี ชิ้นนี้ออกมาครับ เอาชิ้นปีกนี้มาใส่ตรงนี้นี่มีรู นี้ ครับ แล้วด้านนี้ก็ใส่ เรียบร้อย จะเป็นแบบนี้ ต่อมาพอได้ชิ้นนี้แล้วเอาเกาะไหล่มาครับ เกาะไหล่จะมีอย่างนี้ ก็เกี่ยวใส่ไปเลยกับตัวล็อกตัวนี้ แบบนี้ แล้วก็เอามาอีกด้านหนึ่ง แบบนี้ โอเค เสร็จแล้ว ชิ้นต่อมานะครับ หลังจากได้ตัวนี้มาแล้ว เราจะเอาหมวกกันน็อกมาแบบนี้นะครับ แยกชิ้นส่วนออก นะครับ แล้วด้าน ข้าง ชุดนี้จะมีตัวโค้งตัวนี้เห็นไหม ถ้าโค้งที่มีรูก็คือต้องใช้ตัวนี้ ที่เป็นตัวเสียบ ครับเสียบเข้าไป นี้มันจะเข้าไปอย่างนี้ ส่วนอีกด้าน ก็เป็นแบบนี้ เข้าไปเข้าแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้ครับหมวกกันน็อกสองข้าง โอเคชิ้นนี้ก็เสร็จแล้ว ต่อมาเราจะเอาชิ้นนี้มาประกอบใส่กลับเข้าไปนะครับ มันจะมีรูตรงนี้ รับกับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราถอดได้ก่อนนะ ถอดมาอย่างนี้ก่อน แล้ว เอาตัวนี้ กลับเข้าไปเสียบตรงนี้ มันจะพอดีกันเลย พอดีกันเลยแบบนี้ครับ แล้วเราเอาตัวนี้ ที่มีรูตัวนี้ กลับเข้าไปเสียบตรงนี้ครับ ปึ๊บ ทุกอย่างมันจะเข้ามาโปะกันพอดีตรงนี้ สวยงามมาก ทีนี้ เราก็เอาชิ้น นี้ครับ สามเหลี่ยมนี้ปิดรูตัวนี้ไว้ เอาตัวนี้3อัน ปิดหาง แบบนี้ครับ 1 2 3แล้วก็ชิ้นสุดท้ายคืออันนี้ ที่ถอดออกมาจากปีกนะครับ ก็มาปิดรูลงตรงนี้ เรียบร้อย เสร็จแล้วครับObject Phoenix ของเรา โอเค เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปจัดท่าจัดทางดู Object Phoenix มาถึงการประกอบเป็นตัวแล้วนะครับ ก็ เราก็เอา พระเอกของเราออกมาเลย นะครับ ของจากถาด2ก็น่าจะมีเท่านี้ที่ต้องใช้ นอกนั้นของอยู่ถาดแรกหมดนะครับ ก็สเต็ปแรกน่าจะเหมือนทุกตัวนะฮะ ถอดเท้า สองแล้วก็เอาตัวนี้ ออกมาใส่เข้าไปเลย อ๋อ มันจะเข้าไปอย่างนี้ฮะ สองข้าง ปึ๊บ เข้า ก็เอาออกมาจากในนี้นะครับ ซ้ายขวาเหมือนตัวอื่น เพราะว่ามันเหมือนกัน ครับ กดลงไป นี้กดลงไป เรียบร้อย ใส่เท้ากลับเข้าไป นี้ เสร็จแล้วครับขา ต่อมากระโปรง เอามาแบบนี้ นี้นะครับ ก็น่าจะเหมือนกันก็คือ ต้องแกะตัวนี้ออก แกะชิ้นหน้าออก แล้วเราก็กาง เอาไปคลุมใส่กับพระเอกของเรา ข้างหลังก็จะมีขีดแบบนี้ เอาไว้ล็อกใส่ ครับ ปึ๊บปึ๊บ ก็ชิ้นนี้มาใส่ เสร็จ ครึ่งตัวแล้ว สเต็ปต่อมา เกาะอก ใช้ชิ้นนี้มาครับ เดิมแกะตัวนี้ ออก ล้อมเข้าไปเลย แบบนี้ อย่างนี้ ล็อกเข้าไป นะครับ แล้วก็เอา อก ใส่ คืนตำแหน่ง จะมีขีดอย่างนี้นะครับ ได้ชิ้นหน้าอกแล้ว ทีนี้จะใส่ชิ้นอื่นก็คงต้อง ถอดหัวออก ก่อน นะครับแบบนี้ แยกผมหน้า แยกหน้า นะครับ แล้วก็ มีตัวผมหลัง เราก็ถือโอกาสเปลี่ยนหน้าเลยเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ มันจะใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ ปึ๊บ เราจะใส่ ผมสำหรับ หมวกกันน็อก จะใช้ตัวนี้ฮะ เข้าไปข้างหลังแบบนี้ โอเคแบบนี้ฮะ แล้วก็ เอาหมวกออกมา นี้ แยกหมวกกันน็อกออกแบบนี้ครับ แล้วก็ มีอีกชิ้นหนึ่งฮะ อีกชิ้นนี้ ใส่เข้าไปที่ ข้างหน้า แบบนี้ แล้วเราก็เอาหมวกกันน็อก มาประกบใส่ เข้าลงไปแบบนี้ แล้วก็ แบบนี้ โอเคนี่ฮะ หน้ากับผมมันจะแลบออกมาแบบนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่กลับคืนตรงกลาง เรียบร้อยนี่ครับทีนี้มันจะมี2ผมอะถ้าเราเลือกผมตัวนี้ ผมยาว ก็จะปิด รูข้างหลังหมดเลย แล้วเขาก็มี แบบ ผมสั้นมาให้นี่ครับ ถ้าเราเลือกใส่ผมสั้น ข้างหลังก็เอาไว้เกาะแล้วใส่ปีกนะครับแต่ว่าก่อนอื่น ต้องใส่ตัวนี้ก่อนที่จะใส่ผมนะ เราก็ใส่ตรงนี้เลยข้างหลังมี3รูนะครับ3แล้วก็เอาผมปิดได้แหละ ผมเข้าแบบนี้ นี่เรียบร้อยเราจริงๆเอาหัวใส่เลยได้นะ ปุ๊บ เรียบร้อย ก็เหลือแต่แขนแล้วก็เกาะไหล่แล้วนะครับ เหมือนเดิมนะแขนก็ ถอดมือก่อน สองข้าง ปึ๊บ ปึ๊บ ทีนี้เราก็ เลือกเอามือ เรียบร้อย เหลือไหล่เท่านั้นเองครับ ก็เสร็จแล้ว ไหล่ก็นี่ฮะ มีข้อไว้แบบนี้ ก็เกี่ยวลงไปกับไหล่ตรงนี้นะครับ กึ๊บ โอ้ กึ๊บ เสร็จแล้วครับ โอเค เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปจัดท่าจัดทางกันดูเลยนี่ ครับก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะฮะสำหรับการรีวิวตัว Phoenix Ikki Lot Revival นะครับตัวนี้ก็ถือว่า สวยงามเลยนะครับ ก็ถือว่าครบแล้วฮะปิดซีรีส์ของพระเอก5ตัวมือ1 Lot Japan Revival นะครับ ก็หลังจากนี้เราก็จะเก็บ พระรอง5ตัวนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยแล้วกันขอบคุณครับ